เจลลี่ไฟเบอร์เขาทำกันแบบนี้เองเหรอเนี่ย มา เราจะพาไปดูกัน แวบมากันที่โรงงานกันเลย ควบคุมอุณหภูมิกันทั้งโรงงานตั้งแต่ห้องเก็บวัตถุดิบ อุณหภูมิประมาณ 22-25 องศาเพื่อรักษาคุณภาพ วัตถุดิบในการทำเจลลี่ไฟเบอร์นั้นก็จะเป็นสารสกัดจากแอปเปิ้ล มะขาม ตรีผลา สับปะรด ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวเร่งในการทำประจุนั่นเอง เข้าสู่การผลิตกันเลย ก็เทส่วนผสมทั้งหมดลงในหม้อต้มอุณหภูมิมาตรฐานประมาณ 80 องศา แล้วก็ผสมให้เข้ากัน แล้วก็กวนไปเรื่อยๆ จนเนื้อเนี่ยเป็นข้นแบบนี้เลยนะ แล้วก็เหนียวเหนียว แล้วก็ยังมีการตรวจวัดอุณหภูมิให้เหมาะสม แล้วก็มีการตักตรวจค่า pH และปรับค่า pH ให้เหมาะสมแต่ละสูตร ซึ่งแต่ละสูตรไม่เท่ากันนั่นเอง พอได้ค่าตามมาตรฐานแล้วก็เข้าสู่การบรรจุ แต่ก่อนจะบรรจุเนี่ยก็ต้องนำไปกรองเพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอม และเยลลี่ที่เซ็ตตัวเอาออกไปก่อนนี่ก็เข้าสู่เครื่องบรรจุกันเลย ซึ่งการบรรจุนั้นก็เป็นเครื่องบรรจุที่ทำด้วยความร้อน ซึ่งในตัวเครื่องก็มีการควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ระหว่างบรรจุนั่นเองจ้า กำลังการผลิต